ฮัลโหล เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้ใฝ่ใจ ในธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ต่อไปนี้ อาตมาจะพูดเรื่อง ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือภาษาพระ ท่านเรียกว่าโลภะ โทสะ โมหะ นั้น คืออะไร โลภะโทสะโมหะ หรือความโลภความโกรธความหลง คือกิเลส ที่ดองสันดาน ของ คน อยู่กับคน แฝงอยู่ในจิตใจของคน มาไม่รู้ กี่ภพกี่ชาติ เกิดเท่าไหร่นานเท่าไหร่หาต้นไม่ได้ แล้วก็หาปลายไม่เจอ ตัวความโลภความโกรธความหลงนี่ อยู่กับเรามานานแสนนาน ไม่รู้นานเท่าไหร่ เราเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นใครตั้งแต่ไหนเมื่อไรไม่รู้ นานมาก ไม่รู้กี่อสงไขย อสงไขย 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 ตัวโลภเนี่ย มีลักษณะอย่างไร ตัวโลภก็มีลักษณะ อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อยากได้ในรูป อยากได้ในเสียง อยากได้ในกลิ่น อยากได้ในรส อยากได้ใน สัมผัส อยากได้ในสมบัติ อยากได้อำนาจ อันนี้เป็นความโลภ เป็นลักษณะของความโลภ ต่อไปโทสะมันก็มีลักษณะอย่างไร มันคืออะไร โทสะก็คือ ความโกรธ แค้นคับแค้นใจ ที่ไม่ได้ ในสิ่งที่ ตนเองต้องการ หรือปรารถนา ไม่ได้ในรูป ไม่ได้ในเสียง ไม่ได้ในกลิ่น ไม่ได้ในรส ไม่ได้สัมผัส ไม่ได้สมบัติ ไม่ได้อำนาจตามที่ตนเองพอใจก็โกรธ ก็โกรธ หรือประสบกับ รูปที่ไม่พอใจ เสียงที่ไม่พอใจ รสที่ไม่พอใจ กลิ่นที่ไม่พอใจ สัมผัสที่ไม่พอใจ ที่มันตรงข้ามกับ ที่อยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่มันไม่ได้ เมื่อไม่ได้มันก็โกรธ เกิดโทสะ ดองสันดาน ต่อไปโมหะมันคืออะไร โมหะมันก็คือความโง่ โง่อะไร โง่ที่อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ซึ่งสิ่งที่อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นนั้นน่ะ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ก็ยังอยากได้ อยากได้ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส ในสิ่งที่เป็นอารมณ์ที่น่าปรารถนาพอใจ ก็อยากได้อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อไม่ได้ก็โลภอยู่งั้นแหละ โลภอยากได้อย่างนั้นแหละ เมื่อไม่ได้สักทีก็เกิดเป็นความขัดข้องคับแค้นโกรธ เนี่ยลักษณะของโมหะมันคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้เมื่อไม่ได้ ดังใจ ไม่ได้ทรัพย์ ไม่ได้สิ่งที่ตนเองปรารถนา ก็โกรธก็คือนี่แหละความโลภมัน กับความโกรธ มันก็เกิดจากโมหะนี่แหละ จากความโง่ ไปยึดเอาว่ามันต้องได้ เมื่อไม่ได้ก็ต้องโกรธนี่ ถ้ามีความฉลาดก็ไม่โลภ ก็ไม่โกรธ ความโง่ ภาษาไทยนะความโง่ ภาษาธรรมะเรียกว่าโมหะ หรืออวิชชา แล้วแต่ มันทำให้คนคิดผิด พูดผิดทำผิด ตัวโมหะ ตัวความโง่ โมหะแปลว่าโง่ก็ได้แปลว่าหลง หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส หลงในอำนาจหลงในสมบัติ <coughs> สามตัวนี้ ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงเนี่ย ทำให้มนุษย์ทำให้คนทุกคน ตัวเองก่อนเดือดร้อน แล้วก็ ไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทางกายทางวาจา ด้วยความโลภความโกรธความหลงของเราเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงทำลายตนเองก่อน แล้วก็ไปทำลายคนอื่น เป็นต้นว่าผัว หรือเมีย ทะเลาะกันก็เพราะความโลภความโกรธความหลง พ่อแม่ไปทะเลาะกับลูก ไม่เข้าใจลูกเลยก็เพราะความโลภความโกรธความหลง ดังนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ให้กำจัดความโลภความโกรธความหลงออกจาก จิตตสันดานหรือขันธสันดานเสีย เอาความโลภความโกรธความหลงออกได้มากเท่าไหร่ ก็จะได้รับความสุขใจเท่านั้น บังคับควบคุมกำกับความโลภความโกรธความหลง ด้วย ศีล ศีลห้า ก็จะทำให้คนนั้นน่ะ ได้รับความสุขจากการรักษาศีลห้า ไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลง ได้พูดได้ทำอะไร ไปโดย ก่อให้ตนเองเดือดร้อน และให้คนอื่นเดือดร้อน ศีลเนี่ยควบคุมกำกับความโลภโกรธหลง ชั้นหยาบหยาบ ถ้าต้องการ ให้มีความสุขสุดยอด เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาป ก็ต้องฆ่าความโลภความโกรธความหลงนี้ให้หมดไปจากจิตสันดานขันธสันดาน คือเป็นพระอรหันต์ไปเลย เหมือนกับ ตาลยอดด้วน ไม่มีงอกไม่มีผลอะไรอีกแล้ว นะ ถ้า ต้องการจะกำจัดความโลภความโกรธความหลงตามแนวพุทธศาสนานั้น ให้กำจัดด้วย ทาน ศีล สมาธิ ภาวนา และวิมุตติ ถ้าจะพูด โดยองค์มรรคก็คือมรรคแปด จะไปทำลายความโลภความโกรธความหลง มรรคแปดก็คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ย มรรคแปดไม่ใช่ว่า พอท่องได้แล้ว ท่องมรรคแปดได้จำมรรคแปดได้แล้วมันจะฆ่า ความโลภความโกรธความหลงนะ มรรคแปดที่เราท่องได้มันจำได้นั้นก็เป็นแค่แผนที่ แต่ว่าเวลาปฏิบัติเนี่ย ก็คือ ปฏิบัติด้วยการ ให้ทานรักษาศีลภาวนา จึงจะ ได้ชื่อว่า บรรลุ ธรรม ฆ่าความโลภความโกรธความหลง ตามขั้นพระโสดาบันก็ฆ่าความโลภได้สัก 80% พระสกทาคามีก็ 90% พระอนาคามีก็ 99% พระอรหันต์ ฆ่าอวิชชาหมด ฆ่าความโลภโกรธหลงได้หมดก็เป็นพระอรหันต์ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่าน ก็รู้โดยตนเองอยู่แล้วว่า ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนั่นน่ะท่านรู้เองเห็นเองเป็นปัจจตังอยู่แล้วว่าตัวโลภมันมีลักษณะอย่างไร ตัวโกรธมีลักษณะอย่างไรตัวหลงมีลักษณะอย่างไร ทุกคนล้วนรู้แก่ตัวทั้งสิ้น ไม่มีใครไม่รู้หรอก จะมาถามว่ามันตัวโลภมันคืออะไร ตัวโกรธมันคืออะไร ตัวหลงมันคืออะไรตัวโง่มันคืออะไร ก็แค่ถาม อวดโวหารเท่านั้นแหละ แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ นะ ดังนั้นน่ะ ก็สรุปได้ว่า ตัวโลภเนี่ย มันมีมา แฝงมาขังมาใน จิตตสันดานขันธสันดานตั้งแต่ภพชาติปางก่อน มาจนถึงภพชาติปัจจุบันมันก็ยัง เป็นเจ้านาย ของผู้นั้นเป็นเจ้านายนะ ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนี่มันจะสั่งให้เราทำตามอำนาจของมัน โดยการแสดงออกทาง ใจ ถ้าใจโลภมันก็มีหน้าตาอีกหนึ่งถ้าใจโกรธ มันก็มีหน้าตาอีกถ้าใจหลงมันก็มีหน้าตาออกอย่างหนึ่งมันก็ทำอีกอย่างหนึ่งมัน ใจ โลภโกรธหลงมันจะ แสดงให้เห็นเด่นชัดทางวาจา ทางการกระทำนี่แหละ ถ้าใครควบคุมความโลภความโกรธความหลงได้ดีก็มีมารยาทงาม มีสติดี ถ้าใครควบคุมไม่ได้บุคคลคนนั้นเป็นคนที่น่า รังเกียจไม่น่าคบ ควบคุมไม่ได้โดยศีลควบคุมไม่ได้โดยสติปัญญานี่ คนคนนั้นน่า รังเกียจ ไม่น่าคบหา ดังนั้นเพื่อให้เป็นคนที่ รู้ตัวแล้วว่ามีความโลภความโกรธความหลงก็ควรใช้ศีล สมาธิ ควรใช้ศีลสมาธิภาวนาปัญญา ควบคุมความโลภความโกรธความหลง ให้เป็นคนที่ มีมารยาทดี มีบุคลิกลักษณะหรือบุคลิกภาพดี เป็นที่น่ารักใคร่ น่าคบหา น่าพูดด้วยน่าคุยด้วยน่าทำงานด้วย อิติ ดังนี้ แล เจริญพร